สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey วันนี้มาในเมนูขนมหวานบ้างนะคะ ก็คือ Strawberry Cheesecake นะคะ ทุกคนเป็นแบบคลีนนะคะ อันนี้แล้วก็ทำง่ายด้วยค่ะ กินของคาวแล้วก็กินของหวานบ้างนะคะ ทุกคนจะได้ไม่รู้สึกโหยเนาะแล้วเมนูในวันนี้ก็คือชีสเค้กนะคะ เป็น Strawberry cheesecake แล้วก็ไปเจอสูตรของคีโตมานะคะ เราเห็นว่ามันทำง่ายแล้วก็มันดูน่าอร่อยดี แล้วก็ดูว่าจะไม่อ้วนมากนะคะ ก็เลยนำมาลองทำดูนะคะ ในวันนี้เราใช้ครีมชีสแบบทำขนมนะคะ เป็นแบบ lactose free นะคะ ก็คือไม่มีแลคโตสเนาะใครที่แพ้แลคโตสก็สามารถทำได้นะคะนำครีมชีสมาพักไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ ทุกคนให้ตัวครีมชีสเขานิ่มดีนะคะ เพื่อนๆจะใช้โถปั่นแบบนี้หรือว่าใช้ปั่นมือก็ได้นะคะ จริงๆปั่นมือน่าจะง่ายกว่านะคะ เราก็มีความผิดพลาดเล็กน้อยนะคะ ขอบอกว่าเป็นการทำสตรอเบอรี่ชีสเค้กในครั้งแรกในชีวิตของเราเลยนะคะ ก็คือต้องพักครีมไว้ให้นิ่มก่อนนะคะ ปั่นมือก็สามารถทำได้ค่ะ เพื่อนๆก็จะมีครีมชีส1ก้อนโยเกิร์ตกรีกโยเกิร์ต1ถ้วยแล้วก็ไข่1ฟองนะคะ ใส่ลงไปในชามผสมแล้วก็ตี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 ให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ใครจะใช้ตะกร้อมือก็ได้ ใครจะใช้พายคลุกไปคลุกมาครีมชีสก็ละลายแล้วนะคะ ให้ทุกอย่างให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน แค่นี้เองนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยก็คือจะไม่มีน้ำตาลจะไม่มีไขมันอื่นใดๆเลยนะคะ ส่วนผสมเพียงแค่3อย่างนะคะ แล้วก็นำเข้าพิมพ์อบนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นพิมพ์ฟอยล์ก็ได้นะคะ สามารถเข้าเตาอบหม้ออบลมร้อนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้เราจะใช้เตาอบค่ะ 350 องศาฟาเรนไฮต์เป็นเวลา 40 นาทีนะคะ หรือว่าเพื่อนๆเช็คดูว่าหน้ามันเหลืองออกสีเหลืองทองก็เป็นอันใช้ได้นะคะ ในระหว่างที่เรารอชีสเค้กในเตาอบของเรานะคะ เราก็จะหันมาทำซอสสตรอเบอรี่นะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นบลูเบอรี่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วแต่ผลไม้ที่เพื่อนๆมี หรือว่าจะใช้เป็นแบบแช่แข็งก็ได้ค่ะ นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ในปริมาณที่เหมาะสมคิดว่าพอดีนะคะ ที่เพื่อนๆจะรับประทานเนาะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นำไปใส่หม้อนะคะ และเดี๋ยวเราจะนำขึ้นตั้งไฟโดยไม่ต้องใส่น้ำนะคะ ทุกคน ตั้งแบบนี้เดี๋ยวน้ำจากผลไม้จะออกมาเองนะคะ และเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลหล่อฮังก๊วยนะคะ ปริมาณ 1 ช้อนโต๊ะแล้วใส่เกลืออีกนิดหน่อย การทำอาหารเองมันดีแบบนี้นะคะ ทุกคนเพราะว่ามันจะทำให้เราควบคุมปริมาณน้ำตาลได้ ควบคุมปริมาณเครื่องปรุงที่เราจะใส่ได้นะคะ และสตรอเบอรี่ชีสเค้กในวันนี้นะคะ เราก็ขอบอกว่ามัน healthy นะคะ ก็คือไม่ได้ใส่คุกกี้ ไม่ได้ใส่เนยอะไรแบบนี้เนาะก็เป็นส่วนผสมที่เรารู้ว่า เราใส่อะไรลงไปบ้างปริมาณเท่าไหร่ประมาณนั้นเนาะอันนี้ก็คือสตรอเบอรี่ ซอสนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยหวานน้อยค่ะ ไม่มีส่วนผสมอื่นเลยนะคะ ก็จะมีแค่เกลือแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็พักไว้นะคะ อันนี้ก็คือเรียบร้อยค่ะ ชีสเค้กของเราออกจากเตาอบร้อนๆ พักไว้ให้เย็นสักครู่หนึ่งนะคะ เป็นยังไงคะ หน้าตาน่าทานไหมคะทุกคน แล้วก็พักไว้ให้เย็น แล้วก็ตักเสิร์ฟได้ตามใจชอบเลยนะคะ ก็คือหั่นเป็นชิ้นตามที่เพื่อนๆจะรับประทานแล้วก็ราดด้วยซอสสตรอเบอรี่นะคะ หรือว่าใครจะมีแครกเกอร์นะคะ แครกเกอร์แบบหวานแบบเค็มแบบจืดก็ได้เลย แล้วก็นำชีสเค้กนะคะ มาตัดเป็นขนาดเท่าแครกเกอร์ แล้วก็วางลงบนแครกเกอร์นะคะ แล้วก็ราดด้วยซอสสตรอเบอรี่ ก็จะเป็นของว่างเป็นขนมที่แบบหน้าตาดี แล้วก็น่ารับประทานมาก ที่สำคัญคือรสชาติมันเปรี้ยวหวานอร่อย เค็มมันจาก ตัวชีสเค้กนะคะ คือแบบอร่อยแล้วก็ฟินมาก ได้อารมณ์เหมือนทานที่คาเฟ่เลยค่ะ ถ้าใครคิดถึงขนมหวานนะคะ อยากจะทานสตรอเบอรี่ชีสเค้กอร่อยๆนะคะ แล้วก็ราคาประหยัดด้วยนะคะ ทุกคนที่สำคัญ แล้วก็ทำเองได้ที่บ้านลองทำดูนะคะ เราหวังว่าสูตรนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้ในการนำสูตรนี้ไปต่อยอด แล้วก็ทำรับประทานดูนะคะ แล้วก็ถึงเวลาชิมแล้วนะคะทุกคน ชิมแล้วก็คืออร่อยแล้วก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ ฟินมากๆเลย กินแบบว่าสะใจมากเลยนะคะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาลดความอ้วนเอาทีหลังเนาะ และเดี๋ยววันหลังนะคะ คลิปถัดๆไปก็จะนำสูตรอาหารสูตรขนมมาแชร์กันอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ